โอเค สวัสดีครับ มา test เลนส์เนาะ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาให้มาล้างเลนส์ให้นะครับ 3 ตัวนะ ของ Canon ทั้งหมดนะครับ อ่ะ เอามาไล่กันทีละตัวเลย ตัวนี้เป็น 1.8 ก็ล้างให้แล้วนะครับ ชิ้นเลนส์นะ มันจะมีฝ้านะครับ แล้วก็มีลา เป็นคราบลาตายนะ ที่ล้างไม่ออกนะครับ ทีนี้แหวนโฟกัสมา แล้วก็ปรับรูรับแสง มันก็จะหมุนทุกคลิกนะ ไอตัวนี้ก็จะเดินตาม เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวจะตั้งไว้ที่ 1.8 ก่อน แล้วก็จะดันตัวนี้ เห็นไหมรูรับแสงก็จะหรี่ตามนะครับ มาดูข้างหน้ากัน ใบเบสข้างในปกตินะ คืออาจจะดูหมุนยากๆ เพราะว่าพี่เหน่งไม่ถนัดนะครับ จริงๆแล้วมันต้องใส่อยู่กับกล้องนะ มันถึงจะหมุนแล้วก็จะเห็นนะครับ ถ้าหมุนมือเปล่าเนี่ย มันจะแปลกๆนิดนึง โอเค นะครับ ทำงานได้ปกตินะ ตัวนี้ก็ล็อกปกติ มันต้องเอาไปใส่กับกล้องเนาะ ถึงจะรู้นะครับ ก็ล้างให้แล้วจัดการล้างให้หมดแล้วนะ เดี๋ยวก่อนส่งจะเช็ดชิ้นเลนส์อีกทีนึง แล้วก็จะแพ็ค แล้วก็จะถ่ายรูปไว้นะครับ มาตัวต่อไป ตัวนี้ก็เป็น 1.8 เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะมีระบบล็อกแบบนี้เข้ามานะครับ ตอนนี้พี่หนึ่งตั้งไว้ที่ F16 นะ แล้วก็หมุนมา 1.8 มันก็หมุนทุกคลิกนะครับ แหวนโฟกัส ตัวล็อก ทำงานปกติ ตัวนี้มันต้องใส่กับกล้องอ่ะ มันถึงจะ เห็นนะครับ เพราะมันจะมีตัวล็อกไว้อยู่ เนาะ 1.8 เดี๋ยวพี่หนึ่งจำไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าต้องหมุนยังไง น่าจะแบบนี้ โอเค มาละ เห็นไหมเอ่ย รูรับแสงหมุนทุกคลิกนะ โอเค ตัวนี้ ล้างหมดแล้วนะครับ มันจะมีคราบนิ้วมือนิดนึงนะ เดี๋ยวจะเช็ดไปให้อีกที แล้วก็จะถ่ายรูป เก็บไว้นะครับ อีกทีหนึ่ง มาตัวสุดท้ายมา 1.4 เป็น Canon FD 1.4 นะ 50 มม. แหวนโฟกัส เดี๋ยวนะครับ แหวนโฟกัสปกตินะ แล้วก็ปรับรูรับแสง มันต้องกดตัวนี้ลงมาด้วย เพราะเราไม่ได้ใส่กับกล้องนะครับ ไอตัวเลื่อนรูรับแสงหมุนนะ แล้วพี่หนึ่งจะดันตัวนี้ขึ้นไป แล้วมาดูกันตั้งแต่ 1.4 ถึง f2 เห็นไหม ใบเบสก็จะ ทำงานปกตินะครับ หมุนทุกคลิกนะ ดูด้านหน้า เลนส์ชิ้นหน้าเป็นรอยแล้วก็มีฝ้านะครับ ที่ล้างไม่ออกนะ ไอ้พวกคราบรายังล้างได้ แต่ว่าถ้าเลนส์เป็นฝ้าเนี่ย มันจะล้างไม่ออกนะครับ รูรับแสงหมุนทุกคลิกนะครับ อันนี้เป็นตัวล็อก โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะ กับเลนส์3ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่หนึ่งจะเช็ด ชิ้นเลนส์ข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็จะแพ็ค ถ่ายรูปไว้อีกทีหนึ่งก่อนส่งนะครับ โอเค ขอบคุณครับ